และนี่คือส่วนของห้องนอนซึ่งตอนนี้ช่างของเรากำลังทำงานในการขัดเพื่อที่จะเก็บสีในส่วนต่างๆค่ะ เป็นการทำตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่พื้นจรดฝ้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีของงาน Built-in ต้อง Built-in เท่านั้นนะคะ ซื้อเฟอร์ลอยมาทำไม่ได้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้างานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราจะพามาดูนะคะสำหรับใครที่มีไอเดียที่จะตกแต่งบ้าน หรืออยากจะ built in interior ภายในบ้านนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะว่าบ้านหลังนี้จัดเต็มทั้งหลังเป็นยังไงเข้าไปดูกันค่ะ ส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะคะคือผนังทีวีค่ะจะมีการใช้คิ้วตกแต่งทางด้านบน ซึ่งทำให้ดูเป็นกรอบและทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูเด่นขึ้นมา ด้านล่างเป็นชั้นวางของและเป็นตู้เก็บของ และทางด้านนี้ค่ะ ตู้โชว์ค่ะ เป็นตู้กระจกซ่อนไฟ แต่แน่นอนตอนนี้ยังไม่มีกระจกค่ะ และไม่ได้มีเพียงแค่ตู้หรือผนังตกแต่งเท่านั้นนะคะ BT26 ของเรายังทำฝ้าด้วยค่ะ โดยฝ้านี้ก็จะเป็นฝ้าหลุม1 step ค่ะ แล้วก็มีการซ่อนไฟโดยรอบค่ะ แล้วก็ตรงช่วงกลางเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งแอร์สำหรับ4ทิศทางนั่นเองนะคะ ไปดูห้องต่อไปนะคะ ในส่วนของชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องนอนด้วยค่ะ ค่ะ และนี่คือส่วนของห้องนอนซึ่งตอนนี้ช่างของเรากำลังทำงานในการขัดเพื่อที่จะเก็บสีในส่วนต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซนของผนังหัวเตียง ในโซนนี้นะคะ ก็คือเป็นการตกแต่งเต็มผนังไปเลยค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งตรงข้ามกันนี่เองนะคะ จะเป็นโซนของผนังทีวี และแน่นอนต้องมีตู้เก็บของข้างใต้ทีวีด้วยค่ะ ในส่วนนี้เราจะเป็นการ เก็บรายละเอียดและเดี๋ยวจะมีการขัดเพื่อที่จะพ่นสีทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เนื้องานของเราเนี่ยเป็นสีเดียวกันเสมอกันและสวยงามค่ะ และไฮไลท์ของห้องห้องนี้เลยนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นของตู้เสื้อผ้าบานเฟรม ซึ่งจะเป็นการโชว์ของด้านในค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง ซึ่งภายในเนี่ยเราจะมีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์กระเป๋า โชว์สิ่งต่างๆ เครื่องประดับ สามารถเก็บในที่นี้ได้หมดเลยค่ะ และในแต่ละชั้นนะคะ เราจะมีการซ่อนไฟในแต่ละชั้นค่ะ ซึ่งอันเนี้ยทำให้ของที่วางไว้เนี่ยเด่นขึ้นมาและโชว์ออกมาแสดงถึงความหรูหราได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ทำการ built in ตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่าง สูงสุด ไม่ว่าเสื้อผ้าคุณจะมีเท่าไหร่แน่นอนว่าเก็บได้หมดเลยค่ะ ตรงกันตรงนี้จะเป็นในส่วนของโต๊ะแต่งตัว แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นการกรุขึ้นมาเพื่อที่จะทำการ ติดตั้งกระจกส่องแต่งตัวค่ะ มีการซ่อนไฟด้านหลัง และก็จะเป็นสองข้างฝั่งตรงนี้แน่นอนว่าตรงนี้จะเป็นการเก็บเครื่องสำอาง หรือของที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน และที่เราต้องใช้บ่อยๆนั่นเองค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน และสะดวกต่อการใช้งานที่สุดของตัวผู้อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นแค่ช่องเก็บของธรรมดาแล้ว ก็ยังเป็นจุดโชว์ของเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเครื่องสำอางต่างๆ ก็โชว์ได้เพิ่มเติมตรงนี้เลยค่ะ และมาในส่วนของด้านนี้กันบ้างนะคะ จะเป็นโซนบาร์ค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบในการดื่มชอบปาร์ตี้หรือสังสรรค์ภายในบ้านจะขาดไม่ได้เลยค่ะ คือโซนบาร์ซึ่งจะมีโต๊ะบาร์สูงตรงนี้ และพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีตู้ที่เป็นบานเฟรมกระจกและซ่อนไฟสำหรับโชว์ขวดเครื่องดื่มต่างๆ ที่อยากจะโชว์ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ไว้ให้ลูกค้าเนี่ยได้เตรียมอาหาร หรือจะเป็น pantry เล็กๆ ภายในบ้านก่อนที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารนั่นเองค่ะ และแน่นอนในส่วนของโซนครัวนะคะ เราจะมีตรงนี้เลยค่ะที่จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัว ซึ่งเราจะมีการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานให้ครบจบและใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างฝั่งนี้ อย่างที่เห็นนี่ค่ะ ลูกค้าใช้เป็นเตาแก๊ส เราก็จะเตรียมมีการจัดช่องสำหรับวางแก๊สเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีการติดตั้งเครื่องดูดควันตรงนี้เพื่อเวลาที่ทำกับข้าวเนี่ย กลิ่นมันจะไม่ฟุ้งและก็จะไม่ติดอยู่กับพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นั่นเองค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ตู้ใหญ่ๆ ช่องโล่งๆ ตรงนี้ เราแบ่งไว้สำหรับใส่ตู้เย็นค่ะ สามารถใส่ตู้เย็นเนี่ยตู้ใหญ่ได้เลยนะคะ และจะไม่มีการเสียพื้นที่ทางด้านบนเด็ดขาด เพราะว่าเราทำเป็นตู้เก็บของเพิ่มไว้ให้นั่นเองค่ะ พาชมชั้นล่างกันเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปดูต่อชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ และในส่วนของชั้นบนนะคะ ตอนนี้ช่างของเรากำลังไล่เก็บงานกันอยู่เลยค่ะ มาดูโซนแรกโซนนี้ของชั้น2กันก่อนนะคะ พื้นที่พักผ่อนชั้น2ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้ทีวี ตู้เก็บของ ตู้อเนกประสงค์ ซึ่งจะเป็นช่องโล่ง ด้านในมี detail ที่เป็นระแนงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเก็บของได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์กรอบรูป ภาพครอบครัว หรือจะเป็นถ้วยรางวัลใบเกียรติบัตรต่างๆ เก็บได้หมด อยากโชว์อะไรโชว์ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราไปไล่ดูห้องนอนชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นแบบไหนกันบ้างค่ะ อ้อลืมบอกตรงนี้เลยค่ะสำหรับโถงของบ้านนั่นเอง ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เป็น double space นะคะ จะมีการห้อย chandelier ด้านนี้ และจะเป็นการตกแต่งผนังโดยรอบทั้งหมด ค่ะและในส่วนของห้องนอนแรกบนชั้น 2 กันนะคะ ในส่วนของผนังตกแต่งหัวเตียง มีการเบิ้ลผนังขึ้นมาตรงนี้ และด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตู้ข้างเตียงนั่นเองค่ะสองฝั่งเลย ซึ่งโดยความสูงของตู้ข้างเตียงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 45 เซนค่ะ เพราะอะไร โดยปกติฐานเตียงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 30 บวกฟูกที่ลูกค้าต้องการเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยแนะนำให้ลูกค้าต้องไปลองที่ร้านนะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน โดยความสูงเมื่อฟูกรวมกับฐานเตียงแล้วเนี่ย จะทำให้พอดีกับการใช้งานในส่วนของตู้ข้างเตียงตรงนี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของ walk-in closet ของห้องนี้ค่ะ ด้านนี้ โต๊ะแต่งตัว ด้านล่างเป็นลิ้นชักไว้สำหรับเก็บของ ด้านนี้เป็นตู้ที่เราใช้งานบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เครื่องสำอาง สกินแคร์ต่างๆ เก็บโชว์ด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ เป็นการทำตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่พื้นจะลดฝ้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีของงาน built-in ต้อง built-in เท่านั้นนะคะ ซื้อเฟอร์ลอยมาทำไม่ได้ค่ะ หันมาทางด้านนี้นะคะ เห็นไม้เขียวๆตรงนี้ เหมือนด้านล่างก็จะมีที่เราแจ้งไปว่า เราทำไว้รองรับสำหรับการติดกระจก และทำไมไม้ถึงเป็นสีเขียว เพราะอันนี้คือไม้ HMR นั่นเองค่ะเพราะไม้ HMR เนี่ยจะแตกต่างกับไม้ MDF ตรงที่ว่าสามารถกันความชื้น และกันปลวกได้ดีกว่าด้วยนะคะ เราไปดูห้องนอนห้องอื่นกันต่อเลยค่ะ ห้องนี้มีความแตกต่างจากห้องอื่นๆตรงที่ลูกค้าจะใช้เป็นตัวสีเข้ม และโดย top เนี่ยจะเป็นลามิเนตลายไม้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เต็มพื้นที่ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถเป็นได้ทั้งโต๊ะทำงาน ตู้เก็บของ ในส่วนของตรงร่องระแนง detail ตรงนี้ คือส่วนของผนังทีวีค่ะ และนอกจากตรงนี้จะเป็นชั้นสำหรับวางทีวีแล้วนะคะ เรายังมีตู้สูงตรงนี้ค่ะสำหรับเก็บของอยากจะซ่อนหรืออยากจะโชว์ สามารถเก็บได้หมด แล้วมาดูฝั่งตรงข้ามกันซึ่งแน่นอนตรงข้ามกับทีวีจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากผนังหัวเตียงค่ะ ตู้ข้างเตียงทั้งสองฝั่ง และตรงนี้ในส่วนของผนังตกแต่งหัวเตียง มีการซ่อนไฟทางด้านล่าง และมาในส่วนของ walk-in closet พื้นที่แต่งตัวตรงนี้นะคะ โต๊ะแต่งตัวมีลิ้นชักให้ 2 ลิ้นชักสำหรับเก็บของ เก็บเครื่องประดับ เก็บเครื่องสำอาง ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า บานเฟรมนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะมีการซ่อนไฟ มีการแบ่งช่องเก็บของต่างๆ และมาในส่วนของห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้กันนะคะ เข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เจอตรงนี้เลยค่ะ ตู้ทีวี มีผนังตกแต่ง มี detail ในการเซาะร่อง ด้านล่างเป็นตู้ลิ้นชัก มี detail เป็นหน้าบานเซาะร่องอย่างนี้นะคะ เดินเข้ามาอีกนิดนึง ตู้เก็บของสูง ซึ่งตรงนี้จะเป็นตู้ซ่อนไฟ ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของผนังตกแต่งหัวเตียงค่ะ มีตู้ข้างเตียงทั้งสองฝั่ง อันนี้จะเป็นรูปแบบลิ้นชัก ตรงนี้ออกมาเป็นลิ้นชักนะคะ ดึงออกมา ซึ่งแน่นอนว่าวัสดุที่เราใช้เป็น soft close ทุกตู้ ไม่ว่าจะเป็นบานเปิดหรือเป็นลิ้นชักค่ะ ก่อนที่จะเข้าไป walk in closet มีโต๊ะทำงานเล็กๆ ตรงนี้ เป็นผนังตกแต่งที่เป็นซ้อร่อง เป็นระแนงตรงนี้นะคะ โต๊ะทำงานจะเป็นตู้โต๊ะลิ้นชัก ดึงออกมาได้ อึ๊บ อย่างนี้ และหลังจากที่เดินเข้ามาตรงนี้ค่ะ ในส่วนของ walk-in closet เรามีตู้เสื้อผ้า เรียกว่าเป็นบานเฟรมกระจกเงาค่ะ ด้านในมีการออกแบบตามการใช้งาน ตู้ลิ้นชักสำหรับเก็บเสื้อผ้าที่อาจจะเป็นชั้นในหรือถุงเท้าต่างๆ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์ออกมา ด้านบนจะเป็นราวแขวนต่างๆนะคะ ห้องนี้ก็จะมีการแบ่งข้างล่างเป็นช่องโล่งเก็บไว้เก็บของ ด้านบนสำหรับแขวนเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นมุมเล็กๆสำหรับโต๊ะแต่งตัวค่ะ ถ้ามีตรงนี้ปุ๊บแสงธรรมชาติแต่งหน้าสวยแน่นอนนะคะ ทางด้านนี้ก็เช่นกันค่ะสำหรับตู้เสื้อผ้า ฝั่งนี้มีการจัดแบ่งให้เป็นตู้โชว์ ตู้เก็บของ เก็บกระเป๋า แล้วก็ ฝั่งนี้แขวนเสื้อผ้าได้เต็มพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากชมบ้านหลังนี้แล้วสำหรับใครที่มีแผนที่จะตกแต่งบ้าน หรือทำ interior ภายในบ้าน สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่ตามนี้เลยค่ะ ครั้งหน้าเปิ้ลจะพาไปดูที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ